ผลงานสร้างชื่อก็คือโดนแก้วปลาอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นแบบ
เอาเฮียอะไรมาดังผลงานเอกนะคะอย่าบอก
ใครเที่ยวกับมันคือเปลืองเงินสุดๆเปิดโต๊ะเองเลยนะแต่ถ้าเกิดผู้ชายไม่ดีมูฟไปอีกร้านหนึ่งเปิดโต๊ะคืนหนึ่งห้าล้านเปิดโต๊ะห้าล้านกูเดินหาอีแขทั้งข้าวสารตัดภาพมาอีแขใส่กางเกงในตัวเดียวใส่เสื้อเปิดไหล่กอดคอฝรั่งสองคนเต้นอยู่กลางถนนคนที่จะมาเป็นเพื่อนสนิทคุณและเที่ยวกับคุณได้ต้องเป็นคนแบบไหนต้องเที่ยวแบบไหน
เออ จนกว่าจะหาจุดเจอว่าเฮ้ยคืนนี้ร้านนี้แหละเว้ย
ที่ซอยสองเราเจอจุดไหนมา
ฮะตั้งแต่สิงคโปร์
รายการ on air กี่ชั่วโมงอ่ะเพราะของแขน่าจะประมาณสามชั่วโมงสัมภาษณ์
วันนี้มีคนมาช้าหรอคะ
มากมีคนมา late แต่ว่าก็เข้าใจแหละเพราะว่าตั้งแต่เขาแบบโด่งดังผลงานสร้างชื่อก็คือโดนแก้วปลาอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นแบบ
เอาเฮียอะไรมาดังผลงานเอกนะคะอย่าบอก
ผลงานสร้างชื่อติดโควิดผลงานสร้างชื่อโดนแก้วปลาใช่ค่ะ
ก็คือรถแก้วปลา
เรา record ไปแล้วนะคะ
record แล้วหรอ
หรอ
ห้าสี่
โอ้ย how are you
เฮ้ยอะไร รายการเข้าแล้วสวัสดีค่ะแล้วนี้อยู่กับรายการตูมสนิทรายการที่ดีเจมะตูมจะไปสนิทกับคนที่คิดว่าสนิทแต่ต่อให้เขาไม่คิดว่าเราสนิทแต่เราก็จะพยายามตีสนิทคุณเป็นคนที่ขอคิวไปแล้วไม่ให้คิวเลยยากมากแต่ทั้งที่เราอยากคุยกับคุณเยอะมาก
ฮะ ฉันไม่อยากมาค่ะ
ทำไมคุณถึงไม่อยากมา
ความลับฉันเยอะ
เฮ้ยเอางี้ละกันวันนี้มะตูมจะให้แขพูดก่อนมะตูมจะไม่แฉอะไรเลยจะไม่พูดเลยเลยให้แขพูดก่อนเพราะเรามาดูซิว่าเรื่องที่พูดกันจะตรงกันไหม
อ่ะ ฉันเริ่มก่อนนะ
เดี๋ยว คือเอาเราพูดถึงอาหารก่อนคือเจลลี่ยำออนไลน์นะคะตั้งอยู่ที่นี่เลยคือถ้าเกิดมาจากแยกอโศกใช่ไหมทางไปนี่เอ็มควอเทียตรงข้ามกับโรงแรมรอดิสันบลูอีกฝั่งถนนหนึ่งจะเจอร้านเจลลี่ยำออนไลน์เป็นกระจกใสๆและมียำหลากหลายชนิดเลยซึ่งอยู่ตรงหน้าเราอันนี้เมนูเขาเรียกว่าอะไรอันเนี้ย
น่ากินมาก
ยำรวม
ยำออนไลน์
ยำออนไลน์นะคะซึ่งในนี้ก็จะมี Facebook Twitter ไอ จี อ้าวก็ยำออนไลน์
ซึ่งมึงขึ้นเทรนในทุกอย่างมาแล้วที่มึงพูดมา
แรงมากยังเหลืออย่างเดียวยังไม่ได้ขึ้นเทรน OnlyFans แต่เรามียัง
อะไร อยากอยู่แต่
อยากอยู่อ่ะ
แต่กลัวคนไทยจะตกใจ
ก็ทำกับสจวตสิทำกับสจวต
ยำร้านนี้นะคะ
สจวตสิและแน่นอนเครื่องเคียงร้านนี้ก็จะมีนี่มาม่าเส้นหมี่หมี่ลวก
โรยด้วย กระเจียวเทียมนะคะ
กระเทียมกระเจี๊ยบกระเทียมว่ะกระเทียมเจียวอันนี้ก็เป็นยำปลาหมึกใช่อันนี้เป็นหอยแครงและนี่ฮะ
กระเทียมเจียวเจียว หอยแครง แซลมอน
เธอฉันชอบแซลมอนที่นี่นะแซลมอนแซ่บเขาอะคือน้ำยำเขาไม่เหมือนที่อื่นเลยแกนี่นะฮะมาตุ้มลองแซลมอนก่อน
อร่อย น้ำปลาร้าดีมาก
อ่ะเข้าเรื่องเลยแล้วกันความสนิทของมะตูมและรัศมีแขจริงๆมันเริ่มต้นจากคุณต้นหอมศกุนตลา
แต่ว่าเข้าวงการพร้อมกันก่อน
ไม่พอมึงเข้าก่อน
กูเข้าก่อนเหรอ
มึงเข้ามึงเข้ามากี่ปีเจ็ดมั้ย
กูเข้าตอนอยู่กูอายุสามสิบ
ตอนนี้มึงสามหก
ใช่
หกปีออกเข้าก่อนตูมมามาก่อนประมาณปีหนึ่งแล้วจากนั้นแขค่อยตามมา
เออ ใช่
แขเนี่ยรู้สึกว่าในวงการถ้าเป็น masterpiece ที่แบบเข้ามาผลงานแรกมันคืออะไรนะ
ของอีแขกก็คือทำรายการกับ
ออริเพย์ปะ
ขอโทษอุ้ยขอโทษคุณพี่ขอโทษขอกระดาษเลยไม่มึงไปจิ้มโดนอีดอกกูไม่ได้ว่านะกระเทยอ่ะเนาะมึงปลายช้อนนิดเดียวอ่ะ
ไม่ได้
แล้วตรงเนี้ยโล่งหมดกูไม่จิ้มกูก็ต้องจิ้มโดนปลายช้อน
ไม่ได้ อ่ะแต่ก็แสดงให้เห็นว่าเจลลี่ยำออนไลน์อาหารทะเลสดจริง
ใช่
เพราะว่าปูกระโดด
โอ้
อ่ะย้อนไปใหม่ผลงานแรกของคุณคืออะไรในวงการนี้
ยำ พี่ชอตให้เล่นละครก่อนมิ้นท์กับมิวที่แบบว่าผลงานที่คนเห็นเลยนะมิ้นท์กับมิวแล้วที่เด่นชัดสุดก็จะเป็น E Enjoy เพื่อนรักเพื่อนลาย
อันนั้นคือ masterpiece ของคุณ
ใช่
คือของแขมันจะมี masterpiece เยอะมากทั้ง Ten Fight Ten ทั้งแบบว่าเพื่อนรักเพื่อนร้าย
ปากแก้ว
ปากปากแก้วนี่เป็นผลงาน
อาจจะ masterpiece
อันนั้นเป็นเรียกว่าเป็นผลงานสร้างชื่อระดับประเทศ
ที่ระดับประเทศ
คือต้องบอกก่อนว่าตูมกับแขเนี่ยเจอกันครั้งแรกอะตูมเจอแขรู้สึกว่า
แถวตึกแกรมมี่ถ้ากูจำไม่ผิดภาพแรกแถวตึก
ไม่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 หมายถึงว่าเจอ
ก็ใช่หรือเปล่าหรือว่าบ้านพี่หอมตึกแกรมมี่กูว่าที่ตึก
พอ ครั้งแรกตึกแกรมมี่ที่ตึกแกรม
เพราะอีนี่มันทำงานอีนี่มันสายพูดไงดีเจส่วนเรามันสายหน้าตาสายความสวยเพราะเป็นนักแสดง
พูดถึงเรื่องความสนิทคือตูมบอกเลยนะว่าตูมอะเจอแขตามรายการอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยได้เที่ยวด้วยไม่ค่อยได้เที่ยวด้วยกันจนกระทั่งมีโอกาสได้มาเที่ยวด้วยกัน
เป็นคนเที่ยวเฮี้ยๆเป็นคนเที่ยวอย่างงี้
ฟังนะพฤติกรรมการเที่ยวของอีเฮียเนี่ยนะเฮียมากใครเที่ยวกับมันคือเปลืองเงินสุดๆเพราะเย้แขนะเขาจะเป็นคนที่เช็คอินเข้าไปที่ร้านร้านหนึ่งถ้าเกิดผู้ชายไม่ดีเขาว่าไปเช็คอินคือเปิดเปิดโต๊ะนะเปิดโต๊ะเองเลยนะแต่ถ้าเกิดผู้ชายไม่ดี
เออ
move ไปอีกร้านหนึ่งเปิดโต๊ะไม่ดี move ไปอีกร้านหนึ่งเปิดโต๊ะคืนหนึ่งห้าล้านเปิดโต๊ะห้าล้าน
แล้วปัญหาคือ
ห้าล้านใช่
เราเรื่องของเรื่องคือบางทีอ่ะอีแขมึงอยู่ไหนอีตุ่มเกรงใจมันนะแบบเฮียเดี๋ยวไม่บอกไหนๆก็จะมาเที่ยวเดี๋ยวจะต้องจำนวนหรอกนะเออมาสิอยู่บิ๊กบาร์
นี่ก็ตาม อ่ะบอกว่าบาร์เจอกันที่บิ๊กบาร์
บอกเออฉันบอกแล้วว่าไป
กูมาบิ๊กบาร์กูถามเด็กโต๊ะแขอยู่ไหนโต๊ะแขอยู่นี่แต่ตัวแขอยู่ไหนไม่อยู่กูเดินหาไอ้แขทั้งข้าวสารเดินตามหาทุกละทุกร้านเลยไอ้บิ๊กบาร์ไม่อยู่อยู่มูลิแกนเปล่าเดินเดินเดินหาตัดภาพมาอีแขใส่กางเกงในตัวเดียวใส่กางเกงในตัวเดียวใส่เสื้อเปิด
มันมันเป็นขาสั้น
ใส่เสื้อเปิดไหล่กอดคอฝรั่งสองคนเต้นอยู่กลางถนน กูแบบแล้วมึงเปิดโต๊ะทำไม
ไม่ ไม่คือมันไปเที่ยวบางทีเรากลัวว่าเราเป็นคนที่เกรงใจเหมือนสมมุติว่ามึงถามกูอย่างเงี้ยแขไปเที่ยวไหมกูก็ไม่อยากออกว่าไม่ออกไม่บอกแล้วพอมึงมาเห็นใน story เลยว่าอ้าวมึงออกนี่กูก็สุดท้ายกูบอกไปดีกว่าว่าเออกูออกแต่ที่เหลือกูขอไปตามใจกูนะอะไรประมาณเนี้ยแต่ไม่กล้าบอก
คือแขอ่ะมันจะเป็นคนที่ไม่ได้อยากให้ไม่ได้ปิดกั้นบอกตูมว่าไม่ได้ไปไหนแต่ไม่ได้อยากให้ตูมตามไปทุกจุดอ่ะงั้นเที่ยวในเวของรัศมีแขคนที่จะมาเป็นเพื่อนสนิทคุณและเที่ยวกับคุณได้ต้องเป็นคนแบบไหนต้องเที่ยวแบบไหน
เออ นี่มึง อืม ฮะเป็นเที่ยวคือไม่มีกฎเกณฑ์ไปได้เรื่อยๆสามารถดื่มได้ร้านร้านริงริง
ก็คือ ใช้คำว่าปล่อยตัวปล่อยใจ
ใช่จนกว่าจนกว่าจะหาจุดเจอว่าเฮ้ยคืนนี้ร้านนี้แหละเว้ย
แล้วจุดไหนที่เราเจอที่ซอยสองเราเจอจุดไหนมา
ฮะน่าจะสิงคโปร์
เพื่อนในวงการเพื่อนสนิทของแขกวงการจริงๆแล้วมีกี่คนดีกว่า
อะ
จริงๆอ่ะก็คือต้นหอมนะต้นหอมอันดับหนึ่ง
อ่า
น้ำพี่หอม
อืมพี่เกดพี่ตุ้มเห็น
เมทินี
อ่าพี่เกด
น้ำชา
อ่าน้ำชา
อูน้ำชานี่เพื่อนคนแรกเลยในวงการปล่อยแล้วก็
ก็คือมีอ่ามีสามคนนี้มีใครอีก
แม่อ้วนรีเทิร์น
อ่าแม่อ้วนแม่อ้วนเป็นรุ่นแม่
เอออีจียอน
ไอจีก็คือแกงแกงพี่หอมหมดเลยอ่ะ
อีจี เออที่เจอแล้วเราสามารถคุยได้มึงเพราะว่าสามารถกูสามารถเล่าเรื่องความลับเรื่อง
อ่ะกูก็สามารถคุยได้
เออโดยที่กูแบบไม่ไม่ระแวงไม่อะไรอะไรอย่างเงี้ย
มึงเตรียมตัวระแวงได้เลยเพราะมันกำลังจะมา
กูรู้ใช่
ถามจริงคุณฮอตมากไหมเวลาคุณไปเที่ยวกลางคืนอย่างสมมติคุณไปสีลมซอยสองเนี่ยคุณฮอตไหมเพราะว่าตูมไม่ค่อยได้เห็นแขตอนดิวผู้ชายเพราะเขาจะดิวเงียบสีลมซอยสองได้ไหมสจวตได้ไหม
ฮะ
สจวตที่บังคับให้ลงรูปคู่ใน ไอ จี อ่ะ จะบอกก่อนนะว่า character อย่างเราสองคนอะเวลาเราแอลเออเนี่ยเราจะไม่ใช่แอลเก้งนะ
เก่งเลย
เราจะแอลเนี่ยอย่างไอแดนอย่างอะไรอย่างเงี้ยชายแท
ใช่ชาย้แท้
คือเรารู้สึกว่าชายแท้เวลามันได้อะมันได้ตามที่เราตั้งเป้าไว้อะมันเหมือนเรียกว่า mission complete เพราะเขาจะชอบผู้หญิงแต่พอเราเป็นกระเทยแล้วไปแซวหรือเรียกเขามานั่งโต๊ะได้อะมันจะรู้สึกแบบมึงมาแล้วมาแล้วมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อื ม เออ แล้วเราก็คือแบบว่าบางทีเราก็อยากให้เขารู้ว่าแบบเอาความเป็นตุ๊ดนะมันไม่ได้แบบว่าหมายถึงเวลาเราคุยกันอะบางทีมันไม่ได้หมายความว่าจะกินเรานะอะไรอย่างเงี้ยมันแค่แบบอยากแบบอยาก enjoy ผู้ชายอะแบบเหมือนแบบกระเทยก็เป็นเพื่อนผู้ชายได้
ถูก
ไปเที่ยวด้วยกันได้มันไม่ได้แบบเรื่องใต้สะดือเสมอไปจะมากินอะ
เป็นเพื่อนกันกินเหล้าพอเมาโอดูดจบเป็นเพื่อน
ใช่ แล้วไม่ดอกไม่ดูดสิ
การเป็นกระเทยแล้วได้ชายแท้กูบอกเลยนะเว้ยมึงต้องสวยแบบไม่ใช่สวยแค่รูปลักษณ์ด้วยนะมึงต้องทำให้ผู้ชายรู้สึกสบายใจด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยแขก็คือเป็นคนที่สวยจากภายในสู่ภายนอกเพราะว่าเป็นคนดูแลตัวเองระดับหนึ่งเชกเช่นเดียวกับดิฉันจะเข้าลูกค้าแล้วนะรู้ยัง
ใช่ มากูรู้ กูรู้กูมีความรู้สึกว่าอะไรปะขายของเลย
อะไร
ไม่แต่เราเป็นคนดูฉันไปอ่ะฝรั่งอ่ะบอกเสมอว่าฉันอายุประมาณยี่สิบหก
ไม่
ยี่สิบเจ็ดพอฉันบอกว่าสามสิบหกคนไม่เชื่อ
มึง เมื่อเอาจริงป่ะคนอาจจะเรียกตัวพี่นะเพราะว่าเขาอะเห็นว่าตูมตัวสูงแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะพูดได้ว่าเฮ้ยแต่หน้าเราอะยังดูเด็กอยู่หน้าเรายังดูแบบไม่เหมือนแบบสามสิบกว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบอกเลยนะว่ากว่าที่เราจะมีหน้านี้ได้นอกจากฟิลเลอร์กับโบท็อกซ์ภายนอกแล้ว
อืม อ่ะอันนี้ไม่เถียงอันนี้อันนี้อันนี้โบฉันโบฉันโบ
อ่ะถ้าเราก็ต้องพูด แล้วก็พูดคือตัวบอกเลยนะว่าเรื่องของการชะลอวัยอ่ะทุกวันเนี้ยทุกคนอ่ะจำเป็นที่ต้องดูแลตั้งแต่ข้างในสู่ข้างนอกจริงๆใครสนใจเรื่องการชะลอวัยหรือว่าอยากดูอ่อนกว่าวัยนะแขแนะนำ Life Extension ครับผมเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็แบรนด์นี้เนี่ยเขาเด่นเรื่องอะไรรู้ป่ะ Anti Aging
อันนี้ดีมาก
อันนี้ดีมากอยู่แล้วซึ่งการเสริมเรื่อง anti aging ก็คือจะช่วยชะลอวัยมากๆนะครับและก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าเกิดพูดถึง Life Extension เนี่ยคุณหมอในวงการแพทย์บ้านเราอะในไทยอะรู้จักหมดเลยเพื่อนมะตูมหลายๆคนที่เป็นหมอก็แนะนำตัวนี้มาด้วยนะครับและตัวที่มะตูมอยากแนะนำมากๆเนี่ยนะฮะก็คือ two per day ครับมีสารสกัดมากกว่าสามสิบชนิดวิตามินรวมมากกว่าสิบหกชนิดและก็ยังมีแร่ธาตุอีกสิบเอ็ดชนิดด้วยกันนะครับแล้วก็มีทั้งสารสกัด เอ แอล เอ ไลโคปีนแล้วก็ดอกดาวเรืองด้วยทั้งหมดที่อัดแน่นมาอยู่บรรจุในขวดนี้เนี่ยนะฮะมันทำอะไรได้บ้างกระปุกนี้สามารถเสริมภูมิคุ้มกันของคุณ
อันนี้ดีมาก
ซึ่งช่วงนี้สถานการณ์แบบนี้มันต้องเสริมภูมิจริงๆนะ
ถูก
บรรเทาอาการภูมิแพ้การช่วยในเรื่องของสิวลดสิวลดผื่นลดริ้วรอยแล้วก็บำรุงผิวไปในตัวที่สำคัญช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ลดอาการอ่อนล้าและก็ช่วยบำรุงสมองดวงตาแล้วก็ระบบประสาทเรียกว่าครบเลย
มันก็เอาจริงๆอ่ะจะเป็นคนอย่างนี้เมื่อก่อนก็เป็นคนเชื่อมั่นในร่างกายตัวเองแล้วฉันเป็นคนที่ไม่กิน เนี่ยอะไรพวกเนี้ยเป็นพวกอาหารเสริม
อ่าถูก
นะฉันเป็นคนไม่กินเลยแต่วันหนึ่งนะพอมาเนี่ยมาใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพฉันถึงรู้ว่าแค่กินทุกวันนี้สารอาหารมันไม่ครบเธอ
อืม ถูก
สารอาหารมันไม่ครบยิ่งคนที่อยู่กรุงเทพบอกเลยนะสภาพอากาศด้วยชุกโคโรนาเงี้ยยังไงก็ต้องกิน
ใช่ สารสกัดรวมเขาเนี่ยมีมากกว่า สามสิบ ชนิด ซึ่งแค่วิตามินน่ะ
อ่า
วิตามินก็รวมมากกว่า สิบหก ชนิดแล้วอ่ะและยังมีแร่ธาตุอีก สิบเอ็ด ชนิดด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอัดแน่นมาเลยในกระปุกนี้กระปุกเดียวอย่าลืม
ลูกค้าให้มากี่ชุด
ไลฟ์อะไรคุณสั่งเขาสิมันหาซื้อไม่ยาก
ฮะ ไม่กูจะเอาตรงนี้เลยกูจะเอากลับบ้านลูกค้าให้มากี่กระปุก
มีได้เพราะว่าเขามีโปรโมชั่น
มีได้เลยแขกเพราะว่าวันนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจโปรโมชั่นดีๆนี่มีเป็นเซตแบบนี
อ๋อ้ ไหนอ่ะเฮ้ยด
แม่ เซตแบบนี้สองกระปุกนะครับตกเหลือเซตละ
ี
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นถ้าแขกสนใจหรือท่านผู้ชมกำลังสนใจอยู่ตอนนี้ติดต่อมาได้ทั้งที่ Facebook ของเราเพจ Facebook Life Extension Thailand หรือ ไลน์ แอดครับ ไลน์ แอด at le dot thai ก็คือ le dot thai นั่นเองหรือไปทาง Tops Vita Store ทั้ง หก สาขาที่มะตูมจะขึ้นรายละเอียดให้ทางด้านล่างนี้เลยเดี๋ยวคอมเมนต์ให้เลยด้านล่างแขกรู้เปล่าว่าทำไมเขาถึงจัดเซตแบบคุ้มแบบนี้มา
อย่าบอกนะว่าเขาครบรอบสองปีนะ
เฮ้ยหล่อนรู้ได้ยังไงอะ
เอาฉันรู้สิเธอ
ตอนแอบอ่านสคริปต์ฉันหรือเปล่า ไม่จริงๆ อันนี้เรื่องแขกพูดถูกนะฮะ เพราะว่า Life Extension เนี่ยครบรอบ สอง ปีเลยจัดโปรเด็ดๆ แบบนี้ สอง กระปุกในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไปเลยใครสนใจอย่าลืมนะฮะ ไปติดต่อสอบถามหรือว่าดูทางสาขาด้านล่างนี้เลยจ้ะ เหมาะกับการที่จะให้ของขวัญกับคนพิเศษ อย่างคุณน่ะ ปาร์ตี้กลางคืนตื่นเช้ามาออกรอบตีแบดเอยเล่นวอลเล่เอยว่ายน้ำดำน้ำดูปะการังของคุณ พอคุณกินตัวนี้ปุ๊บตอนคืนคุณมีแรง
ไม่
มีแรงเลย
มากกว่ามีแรงคืออะไรรู้ปะ
อะไร
เราชอบในเรื่องของการที่แบบว่าชะลอความแก่ของเราแล้วก็ได้กินอะไรดีๆที่มันไปซ่อมแซมร่างกายเยอะ
ต่อไปนี้เวลาคุณไปเที่ยวคุณถืออันนี้ไปเลยอย่างนี้เลยและผู้ชายจะเข้ามาเอากระปุกแล้วกลับบ้าน
ค่ะ อีโด มึง
อันนี้ให้แขกไปเลยอันนี้ให้แขกไปเลยได้เลยนะฮะแขกจะบอกเลยนะว่าแขกคุ้มมากเลยนะเพราะว่ามันเซ็ตละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ตายตกกระปุกละห้าร้อยเองอะเธอ
เออห้าร้อยกว่าบาทเองอ่ะมันคุ้มมาก
เออ อืม มาก
ดี
อืม
น่ากลัวนะน่ากลัวว่าลูกค้าจะไปช่องมันนะ ฝากไว้ด้วยนะครับหาซื้อได้ด้วยเลยนะคะ อ่ะถ้ามาพูดถึงความสนิทแขสนิทคนที่จะมาสนิทกับรัศมีแขได้อันนี้ไม่เอากับพวกเรานะหมายถึงว่าต้องมีคุณสมบัติประมาณไหน
จริงๆไม่มีหรอกเพราะเรา
หมายถึงไม่มีคนเข้ามาหรอก
ไม่มีคนเข้ามาหรอกไม่จริงๆกูเป็นคนอย่างนี้เว้ยมึง personality ความเป็นตัวของตัวเองเดี๋ยวมันจะรู้เองอะ
ยังไง ว่าคนนี้แบบ
เราจะไม่ฝืนธรรมชาติคือเราไม่ต้องมาดัดหรือว่าแปลงเพื่อที่จะอยากไปเพื่อนกับใคร เดี๋ยวมันคือถ้ามันคลิกเดี๋ยวมันคลิกเอง
อืมอืมอืม
นะเป็นตัวของตัวเองไปเนี่ยเพราะว่าชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบ
ไม่แล้วตัวคุณเป็นคนแบบไหนหมายถึงว่าคนมาเป็นเพื่อนคุณจะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างอะอย่างมะตูมเรียนรู้ว่าแขเป็นคนที่เห็นตัวใหญ่แบบนี้นะแต่ใจเล็กเป็นคน
ฮะ
sensitive กับเพื่อนมาก
ใช่
พี่อ๋อมเคยเล่าให้ฟังว่าพูดกับแขแบบไม่ได้คิดอะไรแต่แขร้องไห้ได้อะ
ใช่
สามารถเสียน้ำตากับเรื่องแบบเรื่องที่มันแบบคนอื่นอาจจะไม่คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่แต่เขาคิดว่ามันใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นคนต้อง sensitive กับเพื่อนระดับไหน
โอ้โห มา มาเป็นคนที่เป็นคนที่ชอบกอดเพื่อนน่ะเข้าใจป่ะเป็นคนที่ชอบกอดเพื่อนเออเหมือนฝรั่งแบบชอบกอดเพื่อนพอเจอก็จะแบบจะกอดจริงๆถ้าเรื่องเพื่อนน่ะแต่บอกตัวเองแล้วว่าจริงๆหยุดเวลาหยุดคือหมายถึงหยุดพอละอะไรเงี้ยด้วยความที่บางทีเราชีวิตมันก็ได้เรียนรู้นะว่าบางทีเราไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนกับทุกคนน่ะ
อืม skinship skinship เอาจริงๆ อ่ะถูก
มันมันมันมีอยู่ละแล้วจะหามาเพิ่มใหม่แล้วถ้ามันไม่ใช่มันมันเช็คชามาอยู่การที่จะคบใครคนหนึ่งหรือว่าการที่จะมีแบบว่าปฏิสัมพันธ์เหมือนเราคุยกันอย่างเงี้ยมันใช้ energy แต่ว่ามันเป็นแบบ positive energy มันเป็น good energy ที่ส่งให้กันคือขี้เกียจมานับหนึ่งใหม่เพราะว่าเพื่อนที่มีอยู่แล้วแบบเฮ้ยมันโอเคแล้วอะไรเงี้ยพอแล้ว
คือตูจะบอกแขเลยนะว่ามาตูมอ่ะไม่เคยคิดถึงข้อนี้เลยนะจนกระทั่งได้มาเห็นแขนั่นแหละคือตูมมีความรู้สึกว่าเมื่อก่อนเรามีความรู้สึกว่าเราต้องมีเพื่อนให้เยอะสิเพราะว่าเราเป็นคนที่มีความมีความมีความสุขที่อาจจะมอบความสุขกับเราแต่พอเราผ่านการตกผลึกหรือผ่านเรื่องราวร้ายๆมาเราจะรู้เลยว่าจริงๆเราไม่ต้องการเพื่อนที่เยอะนะเว้ยแต่ต้องการเพื่อนที่มีคุณภาพ
ใช่ กูจะมีโรคหนึ่งเว้ยอันนี้ไม่เคยพูดที่ไหนนะ
งั้นอยากพูด
เออไม่พูดละ
เอา อ่ะ
แต่รายการเรตติ้งมึงอย่างนี้เลยนะ
อุ้ยพูดเลยงั้นพูดเลยกราบกราบกราบ
กูไม่พูดละนี่นะ
ทำถ้ามึงถ้ามึงไม่พูดกูจะพูดเรื่องอื่นละ
มันจะเป็นโรค กูเป็นคนอ่ะโดนรังเกียจมาตั้งแต่เด็ก
ทำไมอ่ะ
ว่าผิวดำอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะโดนบูลลี่ตั้งแต่เด็ก
ใช่พอมันโดนเสร็จมึงเวลาใครมาจับกูอะเหงื่อกูแตกเลยกูจะมีความรู้สึกว่าเอ้าไม่รังเกียจเหรอมาจับทำไม
เฮ้ย ทำไมอ่ะก็จับได้นี่
มาอะไรอย่างเงี้ยเออ อย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยอีตูมจับเงี้ยเออรู้สึกดีแล้วมันมันใช้เวลานะกว่าที่จะแบบว่า
อ่ะใช่ใช่
เออคือเราถึงบอกไงว่าบางทีคนอาจจะบอกว่าเนี่ยบูลลี่โดนบูลลี่พูดไปมึงมันติดมันติดเวลาใครมากอดแบบมากอดที่แบบกูตกใจกู panic ว่าเฮ้ยเขามากอดเขาไม่รังเกียจเราเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริง
จริงๆมันต้องบอกเลยนะว่าเรื่องที่แขเล่าอ่ะมันไม่ใช่เรื่องเล็กนะมันเป็นเรื่องใหญ่หรือว่ามันจะเป็นปมของคนอีกหลายคนนะว่าการที่เราดูรูปลักษณ์คนอื่นแล้วตัดสินเขาเพียงแค่ภาพสีกลิ่นหรืออะไรก็แล้วแต่โดยที่เราไม่รู้จักเนื้อแท้ข้างในจริงๆอ่ะมันเหมือนเป็นการตัดสินคนที่แบบเขาเรียกว่าปลายอุโมงค์อ่ะมันเหมือนแปะป้ายเขาเกินไป
อืม ใช่ก็เราเลย
คุณมีใครอยากจะฝากอะไรถึงคนที่
เขาอาจจะโดนเหมือน
โดนเหมือนแขไหมอ่ะจริงๆอ่ะเราจะเจอรายการที่ชอบบอกว่ามีอะไรอยากฝากคนที่เกลียดไหมไม่เอาดีกว่าตอนนี้ให้แขเป็นกระบอกเสียงฝากถึงคนที่โดนแบบแขดีกว่า
เอาจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นการทำลายด้วยคำพูดทำลายร่างกายด้วยอุปกรณ์สิ่งของทำลายร่างกายทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเอาตรงๆเลยนะมันคือคนที่โดนกระทำอ่ะมันยากที่จะก้าวข้ามเพื่อที่จะใช้ชีวิตอยู่ต่อเพราะฉะนั้นถึงบอกไงว่าทุกอย่างทุกคำพูดต้องระมัดระวังเอาง่ายๆเลยนะ
ไก โดนมาหมดแล้ว
คิดก่อนพูดแค่นั้นแหละเองบอกโดยเฉพาะบางทีคำพูดหรือว่าอะไรเงี้ยมันทำร้ายคนแล้วแล้วแบบมันค้างคาใจไม่มีใครชอบหรอกที่ตัวเองโดนแบบว่าโดนว่าจี้จุดจี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาเราเจอใครกูจะเป็นคนที่เฮ้ยมึงโอเคไหม
อืม อืม อืม
มึงโอเคนะมึงแบบเฮ้ยโอเคหรือเปล่าเอออย่างเงี้ย
อ่ะเมื่อกี้พูดถึงแขสนิทไปแล้วและแบบไหนที่แบบแขไม่สนิท
แขไม่สนิทเลย
คนประเภทไหนที่แบบไม่เอาเลยคบไม่ได้เลย
คนที่คนที่ไม่เป็นตัวของตัวเองฮะไม่ใช่เฟกหรอกก็คือ
ใช้คำว่า คนไม่มี
คนที่ไม่กล้าเป็นตัวของตัวเองแค่ไม่เอาเลยการเป็นตัวของตัวเองไม่ผิดมันคือมันคือสิ่งที่วิเศษที่สุดเว้ยมึง
เออ
มันคือความยูนิคกูไม่เคยเปลี่ยนตัวเองไม่เคยเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะให้คนชอบ
อืม
ถ้าคนอยากชอบก็ให้ชอบเพราะแขเป็นแขถ้าอยากเกลียดก็เกลียดเพราะที่อีแขเป็นตัวอีแข
อืมเพราะฉะนั้น
เนอะโดยที่กูไม่ต้องมาเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อใครเลย
เพราะฉะนั้นเกลียดได้เลยฮะเกลียดที่แขเป็นแขได้เลยแต่รักมะตูมหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้มะตูมอะเป็นอะไรก็ไม่มีใครชอบ
แล้วจะมาเกลียดกูทำไม เหมือนมึงอะไม่คืออีตูมเนี่ยจะบอกให้นะมันเป็นคนพูดจาผงผางต้องเข้าใจเจตนาของมันว่ามันหมายความว่าอะไรถ้าคนที่ไม่เก็ตเจตนาอีตูมคือเกลียดเลยถ้าอย่างในเพื่อนอะเข้าใจอีตูมกูรู้ว่ามึงแปลว่าอะไร
ก็เกลียดเลย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องของการคบหาคนของรัศมีแขนะฮะสุดท้ายเราต้องมาวัดความสนิทกันหน่อยแรงให้ตามความจริงคุณต้องไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้คนมาชอบหรือมาเกลียดคุณนะคุณต้องตามความจริง วัดค่าความสนิทระหว่างเราสองคนเท่านั้นไม่เกี่ยวกับต้นหอมหรือไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยมะตูมกับรัศมีแขถ้าคุณคิดว่ามันเยอะมากสนิทกันมากให้ห้าลองลงมาสี่ สาม สองหรือหนึ่งแล้วแต่คุณหรือศูนย์ก็ได้
กูว่าหลายคนให้ศูนย์ให้หนึ่งไปละ
ทุกคนให้สิบหมดจ้ะ
เหรอ
ใช่เพราะฉันให้เงินเพิ่มไงก็คือแบบ
ไอ้อีโอ้ยอย่ามากูก็ให้สิบนะ
บ้าไม่แล้วแต่คุณเลยพร้อมกันนะพร้อมกันหลับตาหลับตาแล้วปล่อยพร้อมกันมึงถ้าเกิดกูให้เยอะกว่ามันกูอายอ่ะอะไร
เอาไงก็ได้ไหม กูรู้กูมีตัวเลขในใจหนึ่งสอง
เฮ้ยสี่เหรอทำไมตุ้มให้ห้า
รู้ไหมสิ่งหนึ่งอะที่กูค้างคาในใจกูบอกแล้วไงว่ากูเป็นคนที่ยอมรับมันก็คืออีแขเนี่ยไม่ค่อยไปไหนกับอีตูมเที่ยวไม่ค่อยเที่ยวด้วยกันข้อสุดท้ายที่ไม่ให้ก็คือไม่ค่อยไปเที่ยวแล้วเวลาไปเที่ยวก็อย่างที่บอกแหละจริงๆอีตูมไม่เฮี้ยนะคนที่เฮี้ยคือฉัน
ได้ใช่ ฉันเป็นคน ฉันเป็นคนเที่ยวกับคนฉันดูแล
ฉันทิ้ง ฉันทิ้งตลอดเลย
ถามแขกดิตุ้มดูแลทุกคนจริงๆนะ
อีตูมไปเที่ยวด้วยตลอดเพราะฉะนั้นถามว่าทำไมถึงไม่เที่ยวกับอีตูมแต่เป็นอย่างนี้ถ้าอีแขอยากออกต้องไปกูออกไปละกูออกไปละแล้วถ้าผู้ชายมาปุ๊บกูบอกเลยค่ะกูทิ้งอีตูม
กูยกใหม่เป็นสี่ได้ไหมกูกูให้ตั้งห้าเลยกูรู้สึก
ไม่ไม่จะไปยกครับ
ได้ข่าวว่าตอนนี้คุณกำลังจะมาเป็นยูทูบเบอร์แล้วอ่ากันไหนฝากหน่อยฮะสำหรับช่อง
ใช่ ฝากด้วยกับช่องรัศมีแขนะฮะตอนนี้ก็
ชื่ออะไรชื่อชื่อช่องชื่อช่องคลอดหรือช่องอะไร
พยายาม อ่ะช่อง ช่องรัศมีแข
ช่อง คือเป็นภาษาอังกฤษ
อ่า Rusameekae R U S A M E E K E นะฮะก็ฝากติดตามด้วยตอนนี้ก็เริ่ม
คอนเทนต์จะมีอะไรบ้างในช่อง
จริงๆเป็นไลฟ์สไตล์ของแขคนอยากรู้มาก
อะไรแต่ก็อุ้ยไลฟ์สไตล์ของมึงก็คือปกป้อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
ปกป้อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ปกป้องห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเขาจะมาเทคโอเวอร์หลายช่องแล้วนะปกป้องอ่ะ
ราคาตัวแพงมากด้วยเพราะแม่มันรู้ว่าอะไรรู้ปะ
อุ้ยปกป้องค่าตัว ว่า
อุ้ยอยู่กับกูแล้วลูกวิ่งลูกน่ารักมึงถ่ายกับแม่มันจะเป็นจะตายถ่ายกับกู
อืม
อย่างนี้เลย
ถ้าใครสนใจความน่ารักไลฟ์สไตล์ของรัศมีแขเข้าไปดูได้ที่ช่องรัศมีแขเลยเดี๋ยวคลิปจะ
ใช่
release มาเยอะๆแต่ว่าลูกค้าเข้าไม่ได้นะต้องเข้าช่องดีเจมะตูมเพราะว่าแขไม่รับลูกค้าแต่บอกบอกตรงนี้เลยว่าแขไม่รับ
ใช่แล้วก็อยากให้คนเห็น เออ
เนี่ยเดี๋ยววันที่ on คลิปนี้ช่องคุณรัศมีแขกก็มีคลิป on เหมือนกัน
อ้าวชนหรืออาถือว่าเป็นการขายต่อเนื่องเลยดูคลิปตูมเสร็จไปดูช่องแขต่อเลยอ่าเรียกว่า
แต่สำหรับใครที่เกลียดมะตูมนะคะก็มาดูที่ช่องแขได้นะคะ
โห
ก็มาดูช่องแขได้ก็
เดี๋ยวนะถ้า
subscribe ช่องอีตูมไม่พอมามา
ถ้ามึง ถ้ามึงจะถ้ามึงเอาจะเอาคนที่เกลียดกูไปดูช่องมึงอ่ะงั้นมึงแซงบอยพิษณุเลยนะ มึงมึงแซงต้นหอมมึงแซงหลายคนเลยนะเพราะว่าของกูฐานคนเกลียดเยอะนะอ่ะอย่างน้อยกูก็ภูมิใจอ่ะ
มึงเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสองล้านคนอ่ะกูได้มาเจ็ดสิบล้านอ่ะ
อย่างน้อยฐานคนเกลียด กูว่ากูได้เจ็ดสิบสองด้วยซ้ำ คนที่รักกูที่เหลือก็คือเพื่อนที่มีผลประโยชน์กับครอบครัว
เออ เออ
แต่สุดท้ายแล้วก่อนไปอยากให้แขฝากถึงอีกหนึ่งบุคคลนะฮะต่อให้เขาไม่ได้ดูแต่เราอยากฝากก็คือนี่น้องลิซ่า
อืม อ๋อลาลิสา
น้องลิซ่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ส่งกำลังใจมาให้แขตอนนี้แขจะแบบขึ้นโชกด้วยรู้สึกไงบ้างตอนนั้นที่แบบ
อ๋อใช่ โอ้โหมึง
ลิซ่าส่งมา
มันเป็นกำลังใจก้อนสุดท้าย
อืม
ที่แบบว่าโอ้โหใจมันฟูแล้วมันพองแล้วมันแบบ
ตอนเห็นคลิปมันยังไงอ่ะมันแบบตอนเห็นเป็นแบบพี่แขคะขอให้พี่แขสู้
กูเป็นบ้าเลยร้องไห้เอออยู่ตรงนี้ใช่
ขนาดนี้เหรอวะแต่เข้าใจนะเราเข้าใจความจริงอ่ะ
มันแบบ มึงน้องเขาอยู่สูงมาก
อ่าอ่าอ่า
เขาอยู่สูงมากเขาไม่ต้องเป็นโอ้โหน้องแม่งให้เกียรติเรามากแล้วแบบเราแบบสิ่งที่ชอบในลิซ่าก็คือความพยายามไง
อ่ะถูกเหมือนกันกัน
เออบางคนอาจแบบโอ้ยชอบเพราะแบบน้องแบบแต่ไม่
สวยเอออะไรไม่ใช่
อันนี้ไม่สนใจแฟชั่นน้องชอบในความพยายามของน้องที่แบบเฮียแบบเก่งมากว่ะมันคือแบบน้องทำได้ไงน้องสู้ได้ไงเพราะฉะนั้นเราถึงบอกไงว่าน้องสู้มากกว่าเราแบบเป็นร้อยเป็นพันเท่าเพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าเฮ้ย
อืม
กูก็จะต้องอันนี้บ้างอะไรเงี้ยบางทีบางทีเราเหนื่อยเราอะไรก็รู้สึกแบบเออเรารู้ว่าเธออยากอยู่จุดไหนเราก็ต้องสู้ไปน้องมันทำได้แบบเราก็ต้องทำให้ได้แบบน้องเขา
สุดท้ายคุณก็เป็น เราก็เลยทำได้ก็เลยชกสักกับจมูกเขาแตกเลย
ใช่แล้วกูก็เอาเงินทั้งหมดที่ได้รางวัลอ่ะโอ้โหกูได้มันทั้งหมดกับสามสี่แสน
เปน้องหมดเลย
ซีรีนหมดเลย
โอ้โห แขกซื้อซีรีหมดเลยเหมือนแบบลิซ่าเป็นแรงบันดาลใจในการเดินต่อไปของเขา
ใช่ ใช่ทุกอย่างทุกอย่างก็แบบซีรีนหมดเลยเพราะเราก็ไม่อยากรู้สึกว่าน้องให้อะไรเรามาแล้วเราไม่ให้อะไรน้องคืน
อืม
เราไปเจอน้องไม่ได้อย่างเงี้ยจะเอาเงินตรงนั้นไปซื้อผู้ชายกินอ่ะน้องได้อะไรก็ไม่ได้อะไรก็ซื้อซีรีน ยังมีความเฮี้ยอยู่ใช่ไหม
กูกูตลกที่มันจะดีอยู่แล้วมึงพูดเรื่องซื้อผู้ชายทำไม
มันจะดีอยู่แล้วเออ
อ่ะแล้ววันนี้หมดเวลาหมดเวลาแล้วพอได้แล้วเหนื่อยอีดอกอ่ะขอบคุณรัศมีแขมากๆนะฮะที่ให้เกียรติตูมสนิทแล้วก็ฝากช่องรัศมีแขด้วยแล้วก็และก็ขอบคุณนะฮะสำหรับ Life Extension นะครับรีบไปซื้อรีบไปตำได้เลยรายละเอียดอีกครั้งสาขาใกล้บ้านคุณอยู่ที่ด้านล่างนะฮะแล้วก็เหมือนที่มะตูมบอกไว้นะครับรายละเอียดตรงนี้เลยใครสนใจก็ติดตามได้อยากให้เสริมภูมิดูสุขภาพดีผิวสวยใสชะลอกว่าวัย Anti Aging กับ Life Extension ด้วยกันครับ
ต้องขอบคุณนี้ด้วยสิเจหลียำออนไลน์
เจลี
ฮะเจลี่
หลีอีกแล้วขอบคุณอาหารอร่อยๆวันนี้นะคะและสถานที่ดีๆแบบนี้นั่งมองผู้ชายเดินผ่านไปผ่านมาแบบนี้
เจ เอาจริงๆมึงใครอยากแอลฝรั่งกูบอกมาเลยค่ะเจลี่
ตรงนี้ดีมากเจ
กูจองเลยค่ะ
ลี่ยำออนไลน์หมดเวลาแล้วสำหรับรายการตูมสนิท
ออนไลน์ ตูมสนิท